بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับเรากำลังอยู่กับแบบฝึกอ่านกีรออาตี เล่ม4นะครับวันนี้มาอยู่ที่หน้าที่39นะครับ สำหรับหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่เราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับอีกหนึ่งกฎการอ่านนะครับซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ ที่เป็นตัวนูนสุกูลนะครับนูนสุกูลหรือ แม้กระทั่งในกรณีของการรวมถึงนะครับเรื่องของการอ่านแบบตันวีนด้วยนะครับตันวีนนะครับสระคู่เนี่ย ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันก็คือจะเป็น มีเสียงของนูนสุกูลนะครับมีการผสมเสียงของนูนสุกูลอยู่ข้างหลังเช่นกันนะครับดังนั้น ในหน้านี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับรูปแบบการอ่านอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือในกรณีของตัวนูนสุกูลนะครับที่มาเจอกับตัวรอ นะครับตัวรอหรือเราะนะครับ ดังนั้นเมื่อเกิดการมาเจอกันแบบนี้นะครับจะสังเกตนะครับว่าในรูปแบบการเขียนของอัลกุรอานรอสมุลอุสมานีนะครับก็คือนูนสุกูลนั้นนะครับ จะไม่ได้เขียนสุกูลเอาไว้นะครับซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ที่บอกให้รู้ว่าตัวนูนสุกูลนั้นนะครับจะเป็นการอ่านที่ จะไม่ใช่การอ่านเสียงตัวนูนสุกูลแบบปกตินะครับถ้าเป็นตัวนูนสุกูลแบบปกตินะครับเราก็จะอ่านว่ามินนะครับมินออกเสียงตัวนูนชัดเจนนะครับไม่มีการหน่วงเสียง ไม่มีการผสมเสียงนะครับออกเสียงชัดเจนนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ตัวนูนนะครับไม่ได้เขียน ตัวนูนไม่ได้เขียนสุกูลกำกับเอาไว้นะครับแสดงว่ามันจะต้องอ่านแบบ ไม่ปกตินะครับส่วนจะอ่านแบบไหนนะครับเราเคยเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็จะมี ทั้งในกรณีของการอ่านแบบซ่อนเสียงนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างในหน้านี้เลยก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับคำแรกเนี่ยนะครับตัง เสียงตัวนูนตัวนี้นะครับอันนี้เป็นกรณีของการอ่านแบบ ซ่อนเสียงนะครับซ่อนเสียงและหน่วงเสียงนะครับตัวนูนตัวนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าไม่ได้เขียนสุกูลกำกับไว้นะครับ ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นกรณีที่มีการผสมเสียงนะครับกับตัวมีม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีของตันวีนนะครับดัมมาไตนะครับก็จะเขียนเป็นเลข9แบบนี้นะครับผสมเสียงเข้าไปกับตัวมีมนะครับดังนั้นเวลาเราดูนะครับว่ามันจะเกิดการอ่านแบบไหนนะครับอาจจะต้องดูตัวถัดไปด้วยนะครับอย่างเช่นเห็นมีตัวมีมแบบนี้นะครับแล้วก็มีตัชดีดแสดงว่าก็ต้องผสมเสียงเข้ามานะครับซุม ซุมมานะครับอันเนี้ยนะ อันนี้ก็เราก็เรียนไปแล้วนะครับ หรือในกรณีอื่นๆนะครับ ในกรณีอื่นๆยกตัวอย่างเช่นในกรณีของเจตัวลามนะครับลามสุกูล ลามตัชดีดอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องผสมเสียงเข้าไปในตัวลามนะครับซึ่งเราก็เรียนผ่านมาแล้วนะครับส่วนในหน้านี้นะครับปรากฏว่ามาเจอกับตัวรอนะครับรอมีตัชดีดด้วยนะครับงั้นเราจะอ่านออกเสียงว่ามิรรอ นะครับเหมือนแบบนี้เลยนะครับมิรรอ นะครับผสมเข้าไปในตัวรอเลยนะครับเหมือนกับตัวมีมตัวนี้ขออภัยครับเหมือนกับตัวนูนตัวนี้นะครับ เหมือนกับไม่มี เหมือนกับไม่มีคือเราผสมเสียงเข้ามาในตัวรอเลยนะครับมิรรอยกตัวอย่างเช่นนะครับคำนี้อ่านว่ามิรรับบิกะ อันนี้ตัวบานะครับเราผสมเสียงเข้าไปในตัวบานะครับรับบิกะ คำแรกนะครับมิรรอมิรรับ ผสมเสียงเข้าไปในตัวบานะครับมิรรับบิกะ การผสมเสียงตัวรอนะครับก็จะออกเสียงยากหน่อยนะครับซึ่งเราเคยเรียนไปก่อนหน้านี้ในกรณีของตัวรอสุกูลนะครับ ซึ่งจะต้องมีลักษณะการรัวลิ้นนะครับผสมเสียงนะครับแล้วก็ลักษณะของตัวรอคุณลักษณะของมันก็คือ มีลักษณะการรัวนะครับเกิดขึ้นนะครับมิรรับบิกะ ถ้าเป็นกรณีของสระคู่นะครับก็จะเขียนลักษณะของการเขียนเยื้องแบบนี้นะครับ กัสรอไตนะครับหรือถ้าเป็นฟัตฮะไตก็เช่นเดียวกันนะครับหน้านี้มีไหมฟัตฮะไต เดี๋ยวผมดูตัวอย่างหน้านี้อาจจะไม่มีนะครับโอเคแต่ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับก็คือ จะเขียนแบบลักษณะเยื้องแบบนี้นะครับซึ่งการเขียนลักษณะเยื้องแบบนี้แสดงว่าก็ต้องเป็นการอ่านที่ไม่ปกตินะครับ ถ้าเป็นอ่านแบบปกติคือแบบนี้อย่างเช่นเนี่ยนะครับติ้นออกเสียงติ้นนะครับปกตินะครับ แต่ในกรณีของการเขียนเยื้องแบบนี้แล้วก็ตัวถัดมานะครับเป็นตัวรอนะครับและมีตัชดีดแสดงว่าเราก็ต้องผสมเสียงเข้าไปในตัวรอนะครับ ร็อบบิรรอฮีมิน ร็อบบิรรอฮีมิน นะครับ ผสมเสียงเข้าไปในตัวรอนะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวอย่างของการอ่านด้านบนนะครับเพื่อเป็นหลักในการที่จะมาอ่านในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดข้างล่างนะครับ ดังนั้นก็แนะนำนะครับว่าใครที่เข้าใจหลักการที่ได้อ่านในตัวอย่างในกรอบด้านบนแล้วนะครับผมแนะนำว่าลองกดหยุดวิดีโอนะครับแล้วลองอ่านแบบฝึกหัดข้างล่างนี้ด้วยตัวเองสักหนึ่งรอบก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยกลับมาฟังแล้วก็กลับมาฝึกฝนด้วยกันอีกรอบนะครับ โอเคนะครับในส่วนของผมนะครับผมก็จะทำการอ่านหน้านี้นะครับในส่วนแบบฝึกหัดนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะครับทีละคำก่อนแล้วก็หลังจากนั้นค่อยมาอ่านรวมนะครับให้กลายเป็นประโยคเดียวกันนะครับ ดูนะครับก ดูคำถัดมาครับคำถัดมานะครับลาฟา มัรรับ ปูคูมา สังเกตนะครับลาฟามัร รับปูคูมา ผสมเสียงเข้าไปในตัวรอนะครับ นะลาฟามัรรับปูคูมา ยามูซา อันนี้คือแยกคำๆแล้วนะอ่านทีนี้ลองดูนะครับถ้าในกรณีที่เราจะอ่านเชื่อมนะครับ กอลาฟามัรร็อบ บุกุมายามูซา ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ กอลาฟามัรร็อบ บุกุมายามูซา ถ้าสองรอบแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่คล่องนะครับเราก็อ่านหลายๆครั้งได้นะครับอันนี้ผมอ่านเป็นตัวอย่างนะครับโอเคต่อไปนะครับ วะฮุวะฟี ไอ ชาติรอ นี่นะครับผสมเสียงเข้าไปตัวรอนะกัสรอไตนะครับเจอกับตัวรอตัชดีดนะครับผสมเสียงไปนะครับชาติรอ ดียาติน เดี๋ยวผมลองอ่านผสมเสียง เชื่อมนะครับ ฟะฮุวะฟีไอ ชาติรอดียาติน อีกรอบนึงนะครับ ฟะขออภัย วะฮุวะฟีไอ ชาติรอดียาติน นะครับประมาณนี้นะครับลองดูนะครับถ้าไม่คล่องนะครับอ่านหลายๆรอบนะครับ ลองดูคำถัดไปนะครับ อาลีมัต ต่อมานะครับอันนี้เราผสมเสียงเข้าเป็นตัวมีมนะครับซุมมา นัฟซุมมา อะฮดอรอต ลองเชื่อมนะครับอาลีมัตนัฟซุมมาอะฮดอรอต อาลีมัตนัฟซุมมาอะฮดอรอต ต่อไปนะครับ ฟาอิน อย่าลืมหนุ่งเสียงนะครับตัวนูนตัชดีดนะครับฟาอิน นาร็อบบะกากอฟู เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะตรงนี้สังเกตนะครับว่ามันเสียงสั้นๆนะครับ เสียงสั้นๆต่อเนื่องกันนะครับฟาอินนาร็อบบะกากอฟู ตรงนี้สังเกตนะครับ ดอมมาไตนะครับ ที่จริงแล้วนะครับตรงนี้เขาน่าจะเขียนสัญลักษณ์นะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นดอมมาไตที่จะทำการผสมเสียงหรือเกิดกฎการอ่าน ในรูปแบบอื่นนะครับจริงๆแล้วมันต้องเขียนเป็นเลข99นะครับเหมือนตรงนี้นะครับ ต้องเขียนแบบนี้นะครับแต่นี้น่าจะเกิดการผิดพลาดนะเขาเขียนเป็น ลักษณะของการอ่านถ้าเป็นแบบนี้จริงๆแล้วสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ในอัลกุรอานรอสมุลอุสมานีนะครับจะต้องอ่านแบบ ชัดเจน ไม่ผสมเสียงไม่อะไรนะครับถ้าใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นะกอฟูรุนต้องอ่านอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่าอัลกุรอานรอสมุล อุสมานีนะครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเขียนสัญลักษณ์นะครับ เขียนรูปแบบการอ่านเขียน ตัว สระต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมีผลกับในแง่ของการเป็นข้อสังเกตของการอ่านแบบกฎนะครับว่าจะไปตกอยู่กับกฎของอะไรอันนี้น่าจะเกิดการผิดพลาดนะครับจากการใส่สระนะครับ นี่ต้องเขียนแบบนี้นะครับถึงจะถูกนะต้องเป็น99นะครับเป็นเลข99นะไม่ใช่96ถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันต้องอ่านเป็นมุนเนี่ยรอฮีมุนนะครับอ่านออกเสียงชัดเจนนะครับ โอเคอันนี้ก็ ชี้แจงให้เข้าใจนะครับจริงๆแล้วต้องเขียนเป็นเลข99นะ งั้นเราผสมเสียงไปนะครับรุรรอฮีมุน รุรรอฮีมุน เดี๋ยวเรามาอ่านเชื่อมฟะอินนะร็อบบะกะฆอฟูรุรรอฮีมุน อีกรอบนะครับฟะอินนะร็อบบะกะฆอฟูรุรรอฮีมุน ต่อไปนะครับ คำแรกตั้งซ้อนเสียงนูนนะครับนูนไม่เขียนตัชดีดนะครับขออภัยนูนไม่เขียนสุกูลนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปเนี่ยก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อ่านออกเสียงเป็นลักษณะการซ่อนเสียงและก็หน่วงเสียงนะครับจังซี ลุม สังเกตนะครับดอมมาไตนะครับเขียน แบบเลข99แบบนี้ต้องดูในคำถัดไปนะครับว่าจะต้องอ่านแบบไหนปรากฏว่าเจอตัวมีมตัชดีดนะครับเราก็ผสมเสียงเข้าไปในตัวมีมเลยนะครับอย่าลืมหน่วงเสียงนะครับมีมตัชดีดหน่วงเสียงเสมอนะครับ ลุม คำต่อมาครับอะไรครับ นูนนะครับไม่เขียน สุกูลกำกับก็แสดงว่าต้องไปดูในคำในตัวถัดไปนะครับเป็นตัวรอนะครับแล้วก็เขียนตัชดีดด้วยแสดงว่าต้องผสมเสียงเข้าไปเป็นตัวรอนะครับ มิรรับ บิล มิรับบิล อาลามีนะ อาลามีนะโอเคทีนี้ เดี๋ยวเราอ่านเชื่อมนะครับทันซีลุม มิรรับบิลอาลามีนะ อีกรอบนะครับตันซีลุม มิรับบิลอาลามีนะ ต่อไปนะครับ ตัวนี้นูนตัชดีดเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมหน่วงเสียงอิน นาร็อบบะกะฟะอา ดูให้ดีนะครับอ่านต่อเนื่องนะครับร็อบบะกะฟะอา อินนาร็อบบะกะฟะอา ตัวต่อมาสังเกตนะครับเจอ ดอมมาไตนะครับ99แบบนี้ต้องมาดูตัวถัดไปนะครับปรากฏว่าเป็นตัวลามตัชดีดเราก็ต้อง ผสมเสียงเข้าไปเป็นตัวลามนะครับ ลุลลีมา ลุลลีมาไม่ใช่ลุ่นนะครับอย่าออกเสียงเป็นตัวนูนะลุลนะครับผสมเสียงเข้าไปเป็นตัวลามเลยนะครับลุลลีมา ยูรีดู โอเคนะครับ ที่จะต้องระมัดระวังนะครับนูน สุกูลกับลามสุกูลนะครับมันอ่านไม่เหมือนกันนะครับลุ่นกับลุล นะครับลุลลีมานะครับผสมเสียงเข้าไปในตัวนี้เลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาอ่านเชื่อมทั้งประโยค อินนะร็อบบะกะฟะอาลุลลิมายูรีดู อินนะร็อบบะกะฟะอาลุลลิมายูรีดู โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในหน้านี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าเราจะเริ่มเจอกฎนะครับ กฎการอ่านเพิ่มขึ้นนะครับงั้นเราต้องดูให้ดีๆนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับเวลาก่อนจะอ่านนะครับต้องดูให้ดีนะครับว่า สิ่งที่เราจะอ่านตรงนั้นนะครับมันจะไปตกอยู่กับกฎอันไหนนะครับซึ่งผมได้แนะนำไปแล้วนะครับถึงสัญลักษณ์วิธีการในการจะสังเกตนะครับสระต่างๆนะครับเพราะว่า อัลกุรอานรอสมุลอุสมานีนะครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเขียนสัญลักษณ์ต่างๆนะครับถ้าเราสังเกตบรรดาสัญลักษณ์ที่ใช้นะครับ รวมทั้งตัวพยัญชนะอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในจุดณตำแหน่งนั้นนะครับมันจะไปตกอยู่กับรูปแบบการอ่านแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องหมั่นฝึกฝนนะครับสังเกตแล้วก็ฝึกฝนนะครับฝึกฝนบ่อยๆนะครับ ฝึกฝนหลายๆครั้งนะครับซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยอินชาอัลลอฮ์นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดความคล่องแคล่วนะครับแล้วก็อ่านอัลกุรอานได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็สำหรับหน้านี้นะครับก็คงจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับในหน้าถัดไปเราก็จะกลับมาฝึกฝนกันต่อนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับก็กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับช่วงนี้อาจจะ หายหน้าหายตาแบบห่างบ้างนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามีติดภารกิจนะครับแต่จะพยายามในการที่ จะทำวิดีโอออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับโอเคครับก็ ยังไงขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับวันนี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์